สวัสดีครับพี่น้องวันนี้นะโมChannelจะมาน้องกอไก่ให้พี่น้องฟังครับ
เอาเลยครับ ลุยเลยครับ
กอไก่นูนเล่าพระกวดของเราพระพายเข้านาพระคนกรุงของพระช้างหมีเธอเธอลำชีเธอเธอกูวันเธอจิงโถพอพระราชาสวนปันเธอดัดคุณผัดเธอฉัดเธอดองพระหีบใส่บ้า
เฮ้ย
พระจุดาดำไม่หลงพระอ่างเมืองนองเขาพูดดาโต
ก็จบไว้แท้
แต่มันเธอหน้าเขา
เอาไหมมันจบเร็วโพดดังๆ
ตัวดาวตัวดาวดังตัวตัวดาวแม่คนตัวดาวหารอดจนตัวดงตัวที่ดองน้าหนูบอกไปมันมันไม่ยากกบบ้าบ้าดากบบ้าบุ้งทำดังบ้าแม่ดงดาดาเยดดาดาตัวดาดาน้องไอ้ใจบ้าพระตุดาดาบดองอ่างเรื่องน้องฮักมุกดาโต
เก่งมากตบมือให้ตัวเองด้วย สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เราเจอกันไหมครับ
แล้วเจอกันใหม่ครับ
bye bye thank you
บ๊ายบายเจนจิ ว
bye bye ละเบอ
บ๊ายบายตาบู
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บนอนก่อนนะคะพี่น้อง